ดาวบนบ่าไม่ได้หล่นมาจากฟ้าแต่อยู่ที่การแสวงหาและลงมือทำครับแม้ว่าบีทร้อยเอกหญิงจุฑาธิปมณีพันธุ์จะจบอันดับที่สามในศึกจักรยานถนนชิงแชมป์เอเชียซึ่งจะคัดอันดับหนึ่งและสองไปโอลิมปิกปารีสเกมทันทีแต่ว่าการจบที่สามในสนามแห่งนี้บีทเก็บได้มากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนช่วยอันดับโลกของทัพนักปั่นหญิงไทยขยับจากอันดับที่สามสิบอย่างไม่เป็นทางการมาอยู่อันดับที่ยี่สิบห้าของโลกครับซึ่ง ยู ซี ไอ หรือสหพันธ์จักรยานนานาชาติจะกำหนดให้อันดับที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ของโลกได้โควต้าโอลิมปิกในฐานะประเทศหนึ่งที่นั่งทำให้ตอนนี้โอกาสของทีมนักปั่นหญิงไทย สดใสมากๆครับในการคว้าโควต้าโอลิมปิกที่สำคัญครับกว่าที่บีทจะก้าวมาเป็นร้อยเอกหญิงได้จนถึงทุกวันนี้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายได้แชมป์ทั้งซีเกมเอเชียนเกมรวมทั้งยังเคยไปโอลิมปิกมาแล้วถึงสามสมัยไปฟังกันว่าความสำเร็จความยอดเยี่ยมแบบนี้เกิดจากอะไรครับฟังเสียงของร้อยเอกหญิงบีทจุฑาธิปมณีพันธุ์กันครับ
ก็กว่าหนูจะได้เป็นร้อยเอกนะคะ ก็หนูได้บรรจุจริงๆก็อายุ ยี่สิบแปด หนูปั่นจักรยานมาก็ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด สิบสอง ก็สิบกว่าปีอะค่ะที่หนูมุ่งมั่นตั้งใจว่าหนูอยากจะแบบอยากติดยศอยากได้งานที่มั่นคงอะค่ะ ก็หนูก็มุ่งมั่นฝึกซ้อมแล้วหนูก็คือ พยายามทำผลงานให้มันดีที่สุด แล้วก็หนูได้เหรียญทองเอเชียนเกมอินชอนนะคะ หนูก็เลยได้รับตำแหน่งเป็นร้อยตรีก่อนค่ะ กว่าจะมาถึงร้อยเอกค่ะ หนูก็ยังต้องทำผลงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็คือพอเรามีผลงานแล้วก็ยศเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ จริงๆแล้วอะคือทุกคนนะคะ หนูคิดว่าเราก็อยากมีอาชีพที่มั่นคง เพราะว่าการที่เราเป็นนักกีฬาเนี่ยนะคะ เราคือทุ่มเทในการเล่นกีฬามากๆ ซึ่งเราอะ เสียเปรียบระหว่างเสียเปรียบเพื่อนร่วมร่วมร่วมแบบร่วมอายุเรา เพราะว่า ในระหว่างที่อายุเราค่อนข้างที่เราจะต้องเรียนมหาลัยเนี่ย เราอะมีความมุ่งมั่นในการเล่นกีฬา คือแล้วแต่เพื่อนที่เราเรียนอยู่เนี่ย เขาก็มุ่งมั่นที่เขาอยากจะทำงาน แต่เราอะมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นนักกีฬาให้ดีที่สุด แล้วเราก็หวังลึกๆว่าถ้าเราประสบผลสำเร็จในด้านกีฬา เราก็จะมีงานทำที่มั่นคง สุดท้ายแล้วอะกีฬาไม่ว่าจะเป็นประเภทอะไรอะเราก็จะมีอายุ ที่เราจะต้องโรยลาไป แล้วก็มีน้องรุ่นใหม่มา แต่สิ่งสำคัญก็คือ หน้าที่การงานเราต้องมั่นคง แล้วเราก็คือเป็นหน้าที่ของของชีวิตเราในอนาคตที่จะ ดำเนินชีวิตต่อไปอะค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ เพราะว่าหนูก็กว่าจะมายืนอยู่จุดนี้ได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แล้วก็หนูต้องฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็หนูก็ทั้งมีผิดหวังบ้าง เสียใจบ้าง ดีใจบ้าง แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คือหนูก็เก็บมาเป็นบทเรียน อย่างเช่นวันนี้ก็เช่นกันที่หนูได้ที่สาม หนูก็รู้ค่ะว่าหนูมีข้อผิดพลาดอะไรบ้าง แล้วเราก็จะเก็บตรงนั้นนะคะ คือมาวิเคราะห์แต่ละวัน เหมือนกับเวลาเราซ้อมอะค่ะ เราก็จะต้องมาวิเคราะห์ตัวเองในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ มุ่งมั่นตั้งใจว่าเป้าหมายของเราอยู่ตรงไหน แล้วเราก็พยายามไปให้ถึง พอเราไปถึงเป้าหมายขั้นแรกแล้ว เราต้องมีเป้าหมายต่อๆไปอีกค่ะ แล้วก็คือจริงๆแล้วมันไม่มีเป้าหมายที่สิ้นสุด ขอให้เราแบบทำในทุกสิ่งทุกวินาทีให้มันดีที่สุดค่ะ แล้วก็เราจะสำเร็จค่ะ เราไม่สามารถรู้ได้ค่ะว่าเราจะได้กี่ที่นั่ง ตอนนี้คือหวังลึกๆก็อยากได้สองที่นั่งก็หนูอยากส่งน้องๆให้ไปโอลิมปิกค่ะ เพราะว่าอย่างตัวหนูเองอะค่ะ ก็ไปมาแล้วสามครั้ง ก็ผิดหวังมาก็สามครั้งเลย ก็ครั้งนี้หนูก็อยากจะส่งให้น้องๆอะค่ะ ได้ไปก็อย่างน้อยถ้ามีสองที่นั่งก็เราก็ยังได้ไปสู้กับเขา แต่ถ้าเกิดมีหนึ่งที่นั่งก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ส่งน้องไปโอลิมปิกค่ะ หนูก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ คือยังไงธงไทยต้องไปปักโอลิมปิกให้ได้ค่ะ